สวัสดีครับ ผมอาจารย์แนท ภาพรวมดวงชะตาของคนที่เกิดลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชาวลัคนาราศีเมษมีดาวประจำตัวคือดาวอังคารนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นคนกล้าได้กล้าเสียกล้าคิดกล้าตัดสินใจ มีความขยันขันแข็ง มีความวิริยะอุตสาหะ มีความอดทน เอาจริงเอาจัง จิตใจกล้าหาญ พื้นฐานของนักสู้ ชอบปฏิบัติมากกว่าพูด ชอบผจญภัย ชอบการบุกเบิกครับ การงานของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคม ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวเสาร์จรเป็นเกษตรในเรือนภพกัมมะ มีโอกาสเจริญก้าวหน้า เจริญรุ่งเรือง อย่างต่อเนื่อง มีโอกาสประสบความสำเร็จ ในช่วงเวลานี้แน่นอนชัดเจนครับ การเงินของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคม ดาวเจ้าเรือนการงาน ดาวศุกร์จรอยู่ภพวินาศ ได้ตำแหน่งมหาอุดร่วมดาวอาทิตย์และดาวพุธ ได้คู่สมพลและคู่ธาตุ การเงินก็ยังไปต่อได้เรื่อยๆนะครับ ต่อให้ดาวราหูค้นทรัพย์ เพราะดาวราหูจรอยู่ในเรือนกระดุมพระ ร่วมกับดาวอังคารได้คู่ธาตุ แต่ก็มีเงินให้หมุนให้ใช้จ่าย แต่อย่างไรเสียก็ควรบริหารจัดการการเงินด้วยความระมัดระวัง และไม่ควรขยับขยายกิจการในช่วงเวลานี้นะครับ หากต้องการรู้ดวงชะตาอย่างละเอียดรีบแอดไลน์มาจองคิวดูดวงกันได้ครับ ความรักของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคม ดาวเจ้าเรือนคู่ครอง จรอยู่ภพวินาศได้ตำแหน่งมหาอุด ร่วมดาวอาทิตย์และดาวพุธ เป็นช่วงที่ความรักไม่ค่อยราบรื่นเท่าไหร่ ช่วยกันทำมาหากินครับ เอางานเป็นสรณะไปก่อน จะเป็นช่วงเวลาที่ดีกว่านี้นะครับ สุขภาพของชาวลัคนาราศีเมษตลอดเดือนมีนาคม สุขภาพโดยรวมไม่มีปัญหาอะไร อุบัติเหตุแคล้วคลาดปลอดภัยครับ ขอให้ชาวลัคนาราศีเมษมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงทุกๆท่านนะครับ คำทำนายนี้เป็นคำทำนายแบบโดยรวมสำหรับแต่ละราศีอาจจะไม่ตรงกับบางคน เพราะแต่ละคนจะมีพื้นดวงเดิมที่ต่างกัน และตำแหน่งของดาวของแต่ละคนไม่เหมือนกัน จึงจำเป็นต้องผูกดวงวางลัคนา ผู้ที่อยากรู้แบบละเอียด และเป็นดวงของตัวเองจริงๆ สามารถแอดไลน์แอดมาดูดวงกับผมได้ครับ จองคิวตั้งแต่วันนี้ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ไม่มีค่าใช้จ่ายนะครับ ผมดูดวงให้ฟรีแบบเจาะลึก สามร้อยหกสิบ องศา ถามคำถามได้ไม่จำกัดครับ อย่าลืมกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมได้ทำคลิปใหม่ออกมาเรื่อยๆ และเพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆ อย่าลืมกดกระดิ่งและฝากกดไลค์ Facebook ให้ด้วยนะครับ และที่สำคัญอย่า unfriend นะครับ เพื่อรักษาสิทธิ์ในกรณีที่ต้องการดูดวงเพิ่มเติมครับ วันนี้เราขีดชะตาชีวิตของเราเองได้ด้วยการทำความดีละเว้นจากความชั่ว สวัสดีครับ